สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแกะกล่องปืนที่ลูกค้าส่งมาขายนะครับ วันนี้จะเป็นปืนยาวนะครับ ก็ตามนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าบอกว่าเป็นแบตกับที่ชาร์จนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูกันก่อนนะครับ วันนี้เดี๋ยวแยกกันมานะครับ ส่วนอีกกล่องนึงจะเป็นปืนยาวนะครับ ปืนยาวก็จะนานๆมาทีนะครับ ผู้เล่นส่วนใหญ่ที่หามือสองเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปืนสั้นซะมากกว่า ที่ชาร์จนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ โอเค ส่วนปืนยาวนะครับ นี่นะครับ อยู่ใน การกระแทกมานะครับ แล้วก็มีกระสอบพันอีกทีนะครับ ยังไม่ได้ผ่านการแกะมานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่านะครับ ขอหามุมก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าพับยังไงบ้าง โอเคแล้วก็พับน่าจะพับแบบนี้ห่อมาค่อนข้างดีนะครับอย่างนี้ช่วยเซฟปืนได้นะครับนะครับมีถุงมาอีกชั้นเลยนะครับแล้วก็มีการกระแทกมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนี่นะครับ อืมมี เป็นกันกระแทกข้างในอีกชั้นด้วยนะครับอันนี้ โอเค นี่นะครับเป็น งานของ CYMA นะครับ ตัวนี้เท่าที่จำ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ลูกค้าก็เป็นตัว เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู เนื้องานกันนะครับ สักครู่นะครับ ขอเอาพวกกันกระแทกออกไปก่อน โอเค นี่นะครับ เป็นกล่องนะครับ เป็น เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ นี่นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ซี เอ็ม ศูนย์ สี่ หนึ่ง จี นะครับ โอเค เรามาแกะให้ดูกันไปพร้อมๆกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีแส้นะครับทำความสะอาดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดรุ่นนี้จะไม่มีแบตที่ชาร์จมานะครับ แต่ว่าลูกค้าส่งแยกมาเมื่อสักครู่นี้ครับที่เราเห็นกันไป มีหกเหลี่ยมนะครับ แมกกาซีนนะครับ แล้วก็ตัวปืนนะครับ ตัวปืนค่อนข้างหนักเลยทีเดียว นี่นะครับให้ดูเนื้องานกันก่อน ตัวนี้เป็นบอดี้เหล็กเลยนะครับ ท้ายนี้ยืดหดได้นะครับผม ยืดตรงนี้นะครับ แล้วก็ยืดหดได้ ยืดให้ดูสักนิดสักหน่อย นี่นะครับ ส่วนแบตก็ใส่ตรงนี้นะครับ งานค่อนข้างสวยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาลอง ยิงกันหน่อยดีกว่า ลูกค้า น่าจะ มีแบต ครับ น่าจะมีไฟอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ขอใส่กระสุนสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะเติมกระสุนพอสมควรนะครับ ให้ทดสอบ โอเค กระสุนใส่ไว้หน่อยนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะใส่ที่ด้านท้ายนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างหนักเลยนะครับตรงนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวถ้าใครจะดูรีวิวเต็มเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้ เป็นแกะกล่องก่อนนะครับ ต้องจัดระเบียบนิดนึงนะครับ เดี๋ยวทดสอบแบบยังไม่ต้องปิดก็ได้โอเค เพราะมันจะค่อนข้างลำบากนิดนึงเนาะ อันนี้ safe นะครับ semi full auto นะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองใส่กระสุนกัน ปรับโหมดมีสองด้านนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองยิงนะครับผม ให้ฟังจากเสียงเอาเนาะ เพราะว่า พื้นที่เราค่อนข้างจำกัดนะครับวันนี้ นี่ safe เลยนะครับ โอเค ลูกออกปกตินะครับนี่ full auto นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ปกติดีเลย ก็นี่นะครับเป็น ตัว เอ็ม พี ห้า นะครับ ซี เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่ง จี นะครับผม ก็ถ้าใครอยาก อรอดูตัวเต็มก็ อาจจะอีกสักพักหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าใครสนใจเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ รายละเอียดการติดต่อเนี่ยจะอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่องของเราด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาด ข่าวสารใหม่และปืนใหม่จะเข้ามานะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ